ดนตรีมีความสำคัญต่อการพัฒนาความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ โดยมีส่วนช่วยส่งเสริมเติมเต็มและขัดเกลาจิตใจให้มีความอ่อนโยน เกิดสุนทรีย์ ซาบซึ้ง และเห็นคุณค่าของศิลปะแขนงต่างๆ วิชาดนตรีจึงเปรียบเสมือนเครื่องมือที่ถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด และจินตนาการของผู้คนจากทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์เข้าด้วยกัน โดยร้อยเรียงความรู้ทางศิลปกรรมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์เข้าด้วยกัน ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะถูกถ่ายทอดและปลูกฝังไปยังผู้เรียน ผ่านกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ตลอดจนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อช่วยให้สามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ทั้งทางด้านเนื้อหาและทักษะดนตรี วิชาเอกดุริยางคศิลป์จัดการเรียนการสอนดนตรีตะวันตก ซึ่งในวิชาเอกได้แบ่งวิชาเรียนออกเป็น2ประเภท คือ วิชาเนื้อหาดนตรี และวิชาด้านทักษะดนตรี ตามมาตรฐานทางดนตรีศึกษา สำหรับวิชาด้านเนื้อหาดนตรี จะศึกษาองค์ประกอบด้านต่างๆของดนตรี เช่น วิชาทฤษฎีดนตรีสากล มีเนื้อหาเกี่ยวกับการบันทึกโน้ตดนตรี และหลักการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวโน้ต และการประพันธ์เพลง วิชาสุนทรียศาสตร์ทางดนตรี มีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติดนตรี วรรณกรรมดนตรี และความซาบซึ้งในดนตรี วิชาเทคโนโลยีเพื่องานดนตรี เป็นการศึกษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ผลิตผลงานดนตรี วิชาอังกฤษบูรณาการทักษะเฉพาะด้าน เป็นการฝึกทักษะทางภาษาอังกฤษสำหรับนักดนตรี ซึ่งดำเนินการสอนโดยเจ้าของภาษา สำหรับวิชาด้านทักษะ เป็นการฝึกทักษะบรรเลงดนตรี เช่น วิชาปฏิบัติดนตรี เป็นการฝึกทักษะของแต่ละเครื่องดนตรี กับอาจารย์พิเศษเฉพาะเครื่องดนตรี ในรูปแบบการเรียนเดี่ยว วิชาปฏิบัติรวมวง และรวมวงดนตรีร่วมสมัย เป็นการฝึกซ้อมดนตรีในรูปแบบต่างๆ ทั้งดนตรีคลาสสิก และดนตรีสมัยนิยม วิชาปฏิบัติเครื่องมือโท เป็นการฝึกเครื่องดนตรีนอกเหนือจากเครื่องดนตรีเอกของนักเรียน วิชาขับร้องประสานเสียงและวิชาเปียโน เป็นการฝึกทักษะพื้นฐานการขับร้องและเปียโน ซึ่งนอกจากนักเรียนจะได้พัฒนาทักษะดังกล่าวแล้ว ยังได้พัฒนาทักษะต่างๆ ทั้งการเป็นนักดนตรีหรือ musicianship อีกด้วย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของหลักสูตรวิชาเอกดุริยางคศิลป์ โดยมีแนวคิดหลักคือ กระบวนการทางพุทธิปัญญาตามแนวของบลูม หรือ Bloom's Cognitive Taxonomy ที่จำแนกจุดมุ่งหมายการเรียนรู้ออกเป็น 3 ด้าน คือ ด้านพุทธิพิสัย ด้านจิตพิสัย และด้านทักษะพิสัย โดยเน้นจัดกิจกรรมเชิงรุก หรือ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้คิดและลงมือปฏิบัติ รวมทั้งจัดประสบการณ์ทางดนตรีให้แก่ผู้เรียน โดยเฉพาะการแสดงเดี่ยวในทุกภาคการศึกษา สนับสนุนนักเรียนในการแข่งขันหรือแสดงทักษะดนตรีภายนอกโรงเรียน ตลอดจนเข้าอบรมหรือศึกษาดูงานในสถาบันต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพด้านดนตรี ตลอดจนศาสตร์ด้านอื่น ๆ ที่ผู้เรียนสนใจในสาขามนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ในอนาคต